สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับช่องพลายทองเงินนะครับผม
ไปทำจบกลางเลย
วันนี้ก็มาดูอาการตกมันของพี่โก้นะครับผม
รอบสองครับผมรอบสอง
เดี๋ยวมาถามคุณตานะครับวันนี้พี่โก้ตกมันในกี่วันแล้วครับคุณตาครับ
สามวันนี้ครับผม
อ๋อสามวันแล้ว
ครับ
วันนี้จริงแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่หลอกใช่ไหมวันนี้
ไม่หลอกเลย
<laughs> คุณตาทำความสะอาดเสร็จหรือยังวันนี้ครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อเสร็จร้อยแล้วเพิ่งจะโยนอาหารให้กิน
ครับ
อ๋อนะครับ ตกมันได้สามวันแล้วนะครับพี่โก้ของเรา
โก้ในรอบสองแล้วครับผม
รอบสองแล้วนะครับผม งวดแรกนี่ตกกี่วันคุณตา
วันแรกเกือบถึงเดือนครับผม
โอ้เกือบถึงเดือน
ครับ
อันนี้งวดสองมีก๊อกสองอีก
มีก๊อกสองอยู่
อ๋อทำไมมีหลายก๊อกแค่พี่โก้ของเรา
มีหลายก๊อก
<laughs> ต้องใส่สมบูรณ์เนาะตา
ครับก็ไม่ให้มันกินสักเท่าไหร่นะ
อ๋อ
แต่ไม่รู้เขาตกได้ไง
เป็นช้างวัยรุ่นมั้ง
ครับ
วัยรุ่นบางทีก็
แต่ว่าเขาไม่สมบูรณ์แต่เขาอ้วนดีนะ
ครับผม
ดูเนื้อหนังเขาอะนั่นเองเราเรื่องอยู่
ครับ ผมก็จูออก
ดีแล้วก็รอดิ้งเอ็นตอนเสือกลองนะสิ
จูเริ่มบอกนิดๆเนาะคุณตาเนาะ
ครับไอ้จูมันออกอยู่
เพราะว่ากำลังออกได้สามวันนะครับผม
ครับเขาจะออกแต่ตอนกลางคืนแล้วมั้งไอ้จู
เพราะว่าจูจะออกน้ำมันตอนกลางคืน
ครับผม
อ๋อครับ กลางวัน
ดูตาวะดูตาวะ
ดูตาเขานี่ขวางเลยครับผม ระแวงครับคือระแวงนะครับผม
สงสัยว่าก็จบสงสัยจะคำน้อยต่อแล้วมั้งของผมนี่
โอ้ใช่ไหมคุณตา
ใช่ดูดูแล้วคำน้อยน่าจะตกนะ
อ๋อครับ
ดูอะ
คำน้อยก็สมบูรณ์เหมือนกัน
มีหลังไหม
อ๋ออ้วนตึ๊บเหมือนกันครับคำน้อยครับ
ไม่มีกระดูกหลังเลยนะครับ
โอ้วันนี้มีสโมกให้ด้วยครับใส่สโมกด้วยคุณตาใส่สโมกให้ด้วยครับ
ครับ
เออสโมกก็ จุดขยะนะครับผมเพราะว่ามันรกนะครับนี่ครับ
ครับผม
ใส่สโมกให้ เอฟ ซี ได้ชมกันอย่างดีเลยนะครับ <laughs>
ถ้าเราไม่มีสโมกอย่างนี้เราถ้าเราจะปล่อยไว้มันก็จะรกไปเรื่อยๆครับยังไงก็ต้องทำให้มันสะอาดไว้ก่อน
ครับผมลงไปด้วยเนาะ ครับ เพราะว่าช้างกระตุกมันนานกว่าจะ
โอ้
เคี้ยวได้เนาะตาเนาะถ้ามัน
สุดยอดเลย
ไม่สะอาดแล้วเราทำความสะอาดก็จะ ไม่ไม่ไม่
จะง่ายกว่าจะง่ายกว่า
ไม่ปลอดภัยเนาะ
ครับมันเวลาเราดึงขยะมาอย่างนี้เวลาเราดึงเศษอาหารหรือ กองขี้เขามาอย่างนี้เราจะถ้าเขาเป็นอะไรมาถ้าเขากระโดดใส่เราหรืออะไรเรานี่เราจะไม่มันจะไม่กีดขวางตีนละมันจะไม่กีดขวางขาเรา
ครับ ครับ จะไม่สะดุดล้มเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับ
มันไม่สะดุดหกล้มฮะ
ครับผม
ยังไงก็เอาสะอาดก่อน
ครับ
ถึงที่เขานอนยังไม่สะอาดก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับแม่แม่ เอฟ ซี พี่พี่ เอฟ ซี ทั้งหลายครับผม
ครับผม
เพราะยังไงผมก็ต้อง save ตัวผมเองแล้วก็ save ตัวของเขาด้วยครับผม
ครับเพราะว่ากำลังตรงมันเห็นไหมเนาะ
ครับ
ได้สามวันนะครับผม
คนคนเราถ้าจะกล้าแบบนี้แหละถึงจะเสียคนครับผม
ครับ
ยังไงเราเอาความระมัดระวังไว้ก่อน
ครับนี่ก็เป็นความรู้ครับคุณตาสอนว่าคุณตาเคยมีประสบการณ์มาก่อนครับผม
ถึง
ก็บอกให้เอฟ
ถึงถึงวันนี้เขาไม่สะอาด
ซี ได้ฟังกันครับผม
วันไหนที่เขาหยุดตกมันวันนั้นเขาจะสะอาดสะอ้านดีครับผม
ครับผมใช่ครับผม พอเราต้อง
วันนี้ก็
save เจ้าของก่อนเนาะ
ครับ ตอนนี้ให้ขอขอให้ผม save ตัวเองก่อน
ครับผม
ยังไงก็บางวันก็อยู่คนเดียวบางวันก็มีหลานมาเฝ้าก็คือฟานไม้แล้วก็ ฟาน
ฟาลินฟาลิน
ฟานเลน
ครับผม
ก็มีแค่นี้แหละถ้าจะโทรไปเอาหน้าขันขึ้นมากับฟานขวัญขึ้นมาแกก็อยู่ไกลกับปูรุ่น
ครับ ครับผม
ยังไงเราก็ต้องสู้คนเดียวก่อน
ครับ
ถ้ามันเอาถ้าเขาเอาเขาไม่อยู่ถึงจะเรียกพวกเขามา
ครับ
แต่เขาตรงมันอย่างนี้เขาก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
นิสัยเขาก็ยังดีอยู่
ครับ
แต่เขาก็อยากเป็นนักเลงใส่นิดหน่อย
ครับธรรมดาเนาะช้างตัวผู้เนาะคุณตาเนาะ
ครับมันไม่เหมือนไอ้กองเงินนะ
ครับมันแต่ละเชือกไม่เหมือนกันนิสัยเนาะคุณตาเนาะ
แต่ละเชือกไม่เหมือนกัน
ครับผม
แต่ไม่รู้สองเชือกนั้นจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้นะถ้าเขาตกมันนะ
ครับผม
แต่พี่โก้นี่เขาก็สอนผมมาแล้วครึ่งเดือน
ครับ
อันนี้เป็นชุดที่สองนี่เออผมรู้แล้วว่าเขามาอย่างนี้
นี่ ครับนิสัยเป็นยังไงรู้แล้ว
ครับเขาเริ่มเริ่มเริ่มจะจับนิสัยเขาได้แล้วพี่โก้เวลาตกมัน
ครับ
ถ้ารถเรามาจอดตรงนี้นี่เขาจะทำใส่แล้วเขาจะกระโดดมาสุดแรงเลย
เมื่อเมื่อวานกระโดดใส่บ่
กระโดดใส่รถ
โอ้โดดใส่รถ
เออจะขี่ซาเล้งเอามาเอาหญ้ามาลงตรงนี้ไม่ได้เห็นเขากระโดดใส่ขี่กลับไปลงตรงนั้น
เออครับ <chuckles> ป้องกันไว้ก่อนเนาะ
เอาปลอดภัยไว้ก่อนแล้วแบก
ครับ
สู้เราจะแบกให้เขากินดีกว่าอย่าเอารถมาใกล้เขาเลย
ครับผม เดี๋ยวกระโดดมากูโซ่ขาดเนาะคุณตาเนาะ
โซ่ขาดแล้วมันจะลำบากทุกๆคนเลย
ครับผมใช่ครับผม
ไม่ใช่แต่ลำบากแต่ผมคนเดียวนะลำบากทุกคนเลย
ครับผม
ช้างที่อยู่ช้างที่อยู่บริเวณนี้นี่จะเอาออกไม่ทันเลย
ครับ
ยังไงผมก็ขอ save ตัวของผมและก็ save ตัวของเขาเอง save ความปลอดภัยทุกๆคนที่อยู่บริเวณบริเวณนี้ครับผม
ครับผม
บางคนเขาว่ามันตกมันไม่มันไม่ทำ อย่าไปเชื่อเขาเลย
ครับผม
เวลาแบบนี้แหละเวลาเขาบ้า
ครับ
เวลาเขา ดีไม่ดีนี่เขายังรู้จักเจ้าของนะ
ครับ
บางเชือกนะ
ครับผม
บางเชือกนี่ไม่รู้เลยนะ
ใช่ครับผมใช่ นี่จริงเลยครับผม
ก็ดูแต่ตัวเมียยังไม่รู้จักเจ้าของเลยเจ้าของให้กินทุกวันเขายังทำควานได้เลย
ครับ
อันนี้เราก็ขอ save ไว้ก่อนถึงจะสกปรกถึงจะอย่าว่าผมโยนอาหารให้เขากินกับกับกับอะไรเขาเลย
ครับ
ผมก็ไม่กล้าเอาออกเหมือนกันฮะ
ครับผม
อันนี้ผมยอมรับ
ครับ ต้อง save ตัวเองกันก่อนนะคุณตาเนาะ
ครับถ้าเขาไม่ตกมันเนี่ยผมจะไม่ให้มีอยู่สักก้อนเลย
ครับ
ผมทำความสะอาดของผมทุกวัน อันนี้ผมขอบอกแม่แม่ เอฟ ซี ไว้ก่อนนะครับผม
ครับผม
อย่าว่าโอ้ ควานตาขี้เกียจอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ
ครับ
จ้ะจะแล้ว
ครับ
ให้โดนสุมันไอ้ได้ตัวนี้
ครับตอนนี้พี่โก้ของเราก็กินอาหารนะครับผม
กิน
กินอย่างเดียวครับ
กินอย่างเดียววันนี้ไม่ให้เยอะ
อ๋อนี่ให้เยอะวันนี้
รอให้ตอนเย็นๆอีกทีนึง
โอ้ให้ตอนเย็นดีนะครับผม
ครับตอนผมกลับมาจากบ้าน ผมต้องไปฝึกนักมวยต่อ
โอ้คุณตาจะพาหลานชกมวยอีก
ครับวันที่สิบสองเนี่ยผม
โอ้ที่สองคุณตาจะพาหลานชายแกไปชกมวยนะครับผม
ไปหาคะแนน ในโรงเรียนครับผม
ครับผมดีมากเลยคุณตา ครับก็ทุกได้สามวันครับดูที่ขมับของเขาครับ ซึมลงมาครับ ครับ นี่เป็นก๊อกสองนะครับผม ก็ไม่รู้จะตกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคุณตาเนาะ
ครับผม
ก๊อกสองครับ
กอกสองแล้วนี่
ก๊อกแรกก็เดือนกว่าก๊อกสองยังไม่รู้ครับต้องคอยดูติดตามกันต่อไปนะครับผม
กอกสองก็ต้องดูก่อน
ครับ
กอกสองไม่รู้จะมีกอกสาม
ครับ
จะเลี้ยงก็ไม่ให้เขากินมากสักเท่าไหร่นะ
ครับผม
ตอนเย็น
แต่ว่าเขาสมบูรณ์ไงคุณตาเขาเป็นช้างวัยรุ่นด้วย
ครับตาก็ให้กินน้ำ วันละครั้งสองครั้งนั้นวันไหนตาอยู่นี่กันให้กินน้ำสองครั้ง
ครับ
ถ้าวันไหนตากลับบ้านตาให้แกให้แกกินครั้งเดียว
ครับ
แต่ครั้งเดียวนี่ท้องของแกนี่จุกเลยนะ
ครับเพราะว่าช้างวัยรุ่นกินน้ำเยอะคุณตาก็สมบูรณ์กินเยอะครับผม
ผมให้กินเยอะจริงๆครับ
ครับ
อย่างพวกพี่คำน้อยนะผมให้กินเต็มที่เลย
อืม พี่คำน้อยก็
ถึงผมจะให้ ถึงผมจะให้กินครั้งเดียวแต่ผมให้กินเยอะ
เข้าคอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่คำน้อยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังโยนอาหารให้นะครับ ทุกเชือกนะครับผม
โอ้ยยากก็ยากให้
จ้าช่วงนี้ก็แห้งๆครับเพราะว่า ฝนไม่ตกเลยครับตกงวดเดียวงวดนั้นก็หายเลยนะครับผม
ดูสิหญ้าแห้งๆหมดเลยเนี่ย ขนาดหญ้าอยู่ในต้นยังแห้งเลย
ครับผม ก็รอฝนรอแล้วรออีกก็เห็นตกมาอีกนะครับร้อนมากเลยครับกลางวัน
ผมสงสัยจะตกเร็วๆนี่ละมั้ง
ครับผมก็ว่างั้นเลยคุณตา ก็ภาวนาให้ตกมาเร็วๆจ้าจะได้ชุ่มช่วยหน่อย
ขึ้น สวยๆครับผม
ครับผม
หักแล้วนะ
ฮะ
ล็อกกลางล็อกหลังหักแล้ว
โอ้หักอีกแล้วครับ
ยังไม่ได้ให้เขาจะมาทำเลยเนี่ย
ของของ พลายขน้อยครับ ที่กั้นข้างหลังครับหักอีกแล้วครับ
เหลือแต่ข้างบน
เหลือข้างบนครับอันเดียวนะครับผม
ให้ให้ส่ง ให้ปลาอาเจียงแล้วนะดิกระบับไอ้แขวะแขวะ มาดูจูข้าละไงกลอย แต่อาไม้ดูล็อกตัว ล็อกเนี่ย อันนี้ให้ตะเกียบพูดในเปาะแล้วนี่
อ๋อ อันนี้ก็เหมือนจะมีอาการเนาะคุณตา
เออเปิดรูแล้วนี่
รู้เริ่มเปิดแล้ว อยู่ไซจะรอคิวมั้งคุณตาผมว่า
โอ้ไม่รู้ละคนตาเหนื่อยแล้วนี่
ครับผม
เหนื่อยกับช้างจะตกมันนี่ <laughs> ไม่ได้เหนื่อยกับช้างไม่ได้เหนื่อยกันเหนื่อยกับเกี่ยวหญ้านะ
ครับผม เสร็จแล้วยังเหลือพี่นุ่มบ่ อ่าเหลือพี่นุ่มนะครับผม
พี่หนุ่มให้ไปแล้วสามมัด แต่พี่หนุ่มนี่กินหญ้าเร็วนะ
ไปก็ให้พี่นุ่มครับผม ครับ
โอ้โหปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมดเลย
เพราะว่าเขาเป็นช้างรุ่นคุณตาเขาฟันเขาดีเคี้ยวดีครับกินเร็วครับ
ดูท้องไอ้หนุ่มสิ
ครับ
ไอ้หนุ่มเขาอ้วนนะ
ครับหนุ่มก็อ้วนเหมือนกันครับ แต่ปีนี้ยังไม่ตกเนาะ
ก็ไม่รู้ไอ้หนุ่มที่ไม่รู้เขาจะตกตอนไหนแล้วตาก็ยังไม่รู้เลยเหมือนกันนะ
ครับ
ตาก็ยัง รอดูอาการเขาอยู่ แต่ถ้าพี่หนุ่มตกนี่สงสัยจะ มามากคนแหละ
ครับผม
พอพี่หนุ่มปุ๊บก็เขาแพ้เขาเคยเยอะมัน แถวกันก็ดี
ครับ
โอ้ย เดิน ไป
โอ้ เสร็จแล้วนะครับวันนี้ภารกิจของคุณตาวันนี้ช้างสามเชือกครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับในช่องพลายทองเงินนะครับผม
เออฝากช่องพลายวันชัยด้วยนะครับผม
แล้วก็ช่องพลายวันชัยของ
ของลูกสาวครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับผม